You are listening to Geek Forever podcast. Open your world with technology. This is Geek Daily.
สวัสดีครับ ผมดลธราดลจากดดลบล็อกนะครับและนี่คือรายการ Geek Daily นะครับรายการที่จะมาอัปเดตเรื่องราวทางเทคโนโลยีเรื่องราวทางวิทยาศาสตร์ใหม่ๆ ที่น่าสนใจนะครับต้องบอกว่ารายการนี้เนี่ยผมก็ห่างหายกันไปนานนะครับเนื่องจากช่วงหลังเนี่ยก็ยังไม่มีประเด็นด้านเทคโนโลยีหรือวิทยาศาสตร์ที่น่าสนใจเท่าไหร่นะครับที่จะมาเล่าให้ฟังแต่ว่าใน EP นี้เนี่ยถือว่ามีเรื่องราวที่ใหญ่มากๆนะครับแล้วก็ Impact กับพวกเราทุกคนนะครับโดยเฉพาะคนที่เล่นโซเชียลเน็ตเวิร์กอย่าง Facebook นะครับที่อย่างที่เราได้รู้กันว่าFacebook เนี่ยคอย tracking พฤติกรรมต่างๆของเราผ่านการใช้งานในแอปของพวกเขานะครับแต่ว่าตอนนี้เนี่ย Apple กำลังเปิดให้ผู้ใช้ทุกคนตรวจสอบว่ามีใครบ้างนะครับที่กำลัง track พฤติกรรมของเราอยู่บ้างระหว่างทำการเล่นแอปต่างๆไม่ว่าจะเป็นการ scroll การอ่านการดูสิ่งต่างๆนะครับจากแพลตฟอร์มโซเชียลเน็ตเวิร์กต่างๆโดยจะมีการกำหนดให้ทุกแอปใน iOS 14 เนี่ยจะต้องขออนุญาตผู้ใช้งานก่อนทุกครั้งนะครับแล้วก็ที่สำคัญนะครับต้องมีการบอกรายละเอียดว่าจะเห็นข้อมูลอะไรบ้างนะครับแล้วก็เอาข้อมูลเนี่ยไปทำอะไรบ้างโดยที่ผู้ใช้เนี่ยต้องมีการยินยอมก่อนนั่นเองโดยที่ Apple เนี่ยจะไม่มีการเปิดให้การ tracking แบบอัตโนมัติแบบเดิมอีกต่อไปนะครับซึ่ง Apple เนี่ยค่อนข้างที่จะแคร์ในเรื่อง user privacy เรื่องความเป็นส่วนตัวของข้อมูลเป็นอย่างมากนะครับถือว่าเป็นแพลตฟอร์มเดียวนะครับในตอนนี้ที่ค่อนข้างที่จะหวงแหนข้อมูลส่วนตัวของผู้ใช้ซึ่งถือเป็นเรื่องที่ดีมากๆนะครับซึ่งแน่นอนนะครับตรงนี้เนี่ยเอฟเฟกต่อ Facebook เต็มๆเลยนะครับเพราะว่า Facebook เองเนี่ยใช้ข้อมูลเหล่านี้ในการไปให้กับผู้ลงโฆษณานะครับสำหรับการตั้งกลุ่มเป้าหมายกลุ่มความสนใจต่างๆนะครับที่เราได้เห็นกันผ่านหน้าฟีดของ Facebook นะครับว่าเราสนใจอะไรเนี่ยก็จะมีโฆษณาในสิ่งนั้นโผล่เข้ามาในฟีดของ Facebook ซึ่งล้วนแล้วแต่ track พฤติกรรมผ่านสิ่งเหล่านี้แทบจะทั้งสิ้นซึ่งการอัปเดตแอป iOS เวอร์ชัน 14.3 เมื่อวันอังคารที่ผ่านมานะครับ Apple เนี่ยก็ได้เปิดตัวคุณสมบัติตัวนี้ที่เรียกว่า App Tracking Transparency ซึ่งจะเป็นป้ายกำกับในแอปของ App Store เพื่อบอกให้ผู้ใช้ว่าแอปเหล่านี้เนี่ยรวบรวมข้อมูลใดแล้วก็ใช้เพื่อติดตามในการโฆษณาหรือไม่นะครับซึ่งสิ่งที่ Facebook ตอบโต้กลับนะครับต้องบอกว่าเป็นเรื่องที่น่าสนใจมากๆเพราะว่าตรงนี้เนี่ยเอฟเฟกต่อ Facebook โดยตรงจึงได้ทำการออกโฆษณาในหนังสือพิมพ์ Wall Street Journal นะครับเมื่อวันพุธเนี่ยโจมตีการอัปเดตดังกล่าวนะครับแล้วก็กล่าวหาว่า Apple เนี่ยทำร้ายธุรกิจขนาดเล็กซึ่งกล่าวว่าธุรกิจขนาดเล็กเหล่านี้เนี่ยต้องมีการพึ่งพาโฆษณาออนไลน์ที่ตรงกลุ่มเป้าหมายโดยโฆษกของ Apple เนี่ยได้ทำการออกมาตอบโต้ว่าพวกเขาเนี่ยยืนหยัดทำทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยก็เพื่อผู้ใช้งานของพวกเขานั่นเองนะครับซึ่งผู้ใช้เนี่ยควรที่จะทราบเป็นอย่างยิ่งนะครับเมื่อมีการรวบรวมและแชร์ข้อมูลของพวกเขาในแอปและเว็บไซต์อื่นๆ และพวกเขาเนี่ยควรที่จะมีทางเลือกว่าจะอนุญาตให้เหล่าแพลตฟอร์มโซเชียลมีเดียเหล่านี้เนี่ยทำได้หรือไม่นั่นเองนะครับและยังได้กล่าวเพิ่มอีกนะครับว่าในเรื่องนี้เนี่ยเป็นการทำเพื่อความโปร่งใสนะครับในการติดตาม tracking ต่างๆในแอป iOS 14 ซึ่งแน่นอน Facebook สามารถทำได้เหมือนเดิมนะครับแต่พวกเขาเนี่ยต้องขออนุญาตจากผู้ใช้งานและก็ Apple เนี่ยมองว่ามันเป็นทางเลือกให้แก่ผู้ใช้มากกว่านะครับแต่ว่าไม่ได้ปิดกั้นแต่อย่างใดนะครับในการ tracking พฤติกรรมต่างๆเหล่านี้บนแอป Social Network ซึ่งแน่นอนนะครับว่าทิศทางแบบนี้นะครับในการที่ ตัว Ecosystem ของ Apple เนี่ยเริ่มปรับมาปกป้องนโยบายความเป็นส่วนตัวของผู้ใช้งานนะครับเราจะเห็นได้ว่าเริ่มมีการทำสิ่งเหล่านี้เพิ่มขึ้นมามากขึ้นเรื่อยๆซึ่งแน่นอนนะครับมันเป็นผลดีต่อผู้ใช้งานใน Ecosystem ทั้งหมดของ Apple และมันส่งผลกระทบโดยตรงนะครับไปยังฝั่งของ Google ที่มี Android เป็นแพลตฟอร์มหลักซึ่งหากทาง Apple เนี่ยยืนยันที่จะทำสิ่งเหล่านี้มันเป็นการบีบบังคับไกลๆนะครับให้ทางฝั่ง Android เนี่ยของ Google เนี่ยต้องเข้ามาจัดการในเรื่องนี้บ้างไม่งั้นก็อาจจะถูกแย่งชิงฐานผู้ใช้งานไปอีกเป็นจำนวนมากนะครับเพราะว่าเราจะเห็นได้ถึงความแตกต่างกันในเรื่องนโยบายความเป็นส่วนตัวของข้อมูลระหว่างทางฝั่ง Apple กับ Google นะครับแต่ที่สำคัญก็คือถ้าวิเคราะห์ดีๆก็คือ Google เนี่ยก็ยังใช้ในเรื่องของข้อมูลต่างๆพฤติกรรมต่างๆของเราคล้ายๆกับ Facebook นะครับพวกเขาก็ tracking อยู่แล้วนะครับว่าเราทำอะไรไปที่ไหนบ้างผ่าน Google Map ผ่าน Google App ผ่านตัว Search Engine ของพวกเขานะครับซึ่งแน่นอนว่า Google เนี่ยก็หารายได้จากโฆษณาโดยตรงเช่นเดียวกับ Facebook ซึ่งแตกต่างจาก Apple เองที่จะเน้นไปทางการขายสินค้าที่เป็นผลิตภัณฑ์มากกว่าพวกเขาจึงไม่ได้แคร์ในเรื่องของข้อมูลส่วนตัวของผู้ใช้เพื่อจะไปหารายได้ทางโฆษณาเพราะฉะนั้นแนวคิดในการทำรายได้เนี่ยมันค่อนข้างที่จะแตกต่างกันอย่างชัดเจนและแน่นอนนะครับว่ามันแสดงให้เห็นถึงการที่บริการหรือสินค้าใดๆนะครับที่เป็นการพึ่งพาแพลตฟอร์มใดๆมากเกินไปนะครับอย่างที่เราได้เห็น case study กันมากมายนะครับที่ไปพึ่งในแพลตฟอร์มเดียวเนี่ยมีโอกาสที่เจ้าของแพลตฟอร์มเนี่ยจะปรับเปลี่ยน policy เมื่อไหร่ก็ได้นะครับเหมือนพ่อค้าออนไลน์ต่างๆที่ไปใช้แพลตฟอร์ม Facebook ในการขายของอยู่ดี Facebook ก็ทำการลดการมองเห็นนะครับแล้วก็บังคับผู้ใช้งานเนี่ยไป ลงโฆษณาให้เพิ่มมากขึ้นนั่นเองและแน่นอนครับเหตุการณ์นี้มันก็เกิดขึ้นเหมือนกับที่ Facebook ทำกับผู้ลงโฆษณาของแพลตฟอร์มพวกเขาเพราะพวกเขาก็ต้องพึ่งพาแพลตฟอร์มอย่างApple นะครับอย่าง App Store ที่พวกเขาเองเนี่ยไม่สามารถควบคุม policy ใดๆได้เลยและการที่ปรับเปลี่ยน policy เพียงนิดเดียวเอฟเฟกต์ต่อรายได้พวกเขามหาศาลอย่างแน่นอนในอนาคตเพราะว่าหากผู้ใช้งานเนี่ยสามารถกำหนดเลือกได้เหล่านี้นะครับอาจจะทำการบล็อกไม่ให้ Facebook เนี่ยมาติดตามพฤติกรรมเราอย่างแน่นอนเป็นจำนวนมากซึ่งจะส่งผลกระทบต่อสิ่งที่ Facebook ได้กล่าวลงไปในการลงโฆษณาใน Wall Street Journal นะครับว่ามันก็จะส่งผลกระทบต่อยอดไปถึงกลุ่มผู้โฆษณาต่างๆนะครับที่มาลงในแพลตฟอร์ม Facebook นั่นเองและที่สำคัญ มันก็ไม่ได้ส่งผลแค่ Facebook หรือว่าแพลตฟอร์มโซเชียลมีเดียต่างๆ เพียงอย่างเดียวนะครับ ที่อาศัยข้อมูลพฤติกรรมเหล่านี้ของเรา ซึ่ง Google เองเนี่ยก็ต้องมารอดูนะครับว่า Google เนี่ยจะตอบสนองต่อเรื่องนี้อย่างไร ซึ่งก่อนหน้านี้ที่ทาง Apple พยายาม ปรับนโยบายต่างๆนะครับ ก่อนหน้านี้ก็มีการปรับมาแล้วนะครับในเรื่องการ ดูแลในเรื่องของข้อมูลส่วนตัวของผู้ใช้งาน แต่ดูเหมือน Google เนี่ยก็ยังไม่ค่อยสนใจมากนักเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าการปรับครั้งนี้เนี่ยเป็นการปรับใหญ่ที่สุดครั้งหนึ่งเลยก็ว่าได้นะครับในรอบหลายๆปีนะครับ ซึ่งเราก็ต้องมาติดตามกันต่อไปนะครับว่า Google เนี่ยจะปรับตัวต่อเรื่องนี้อย่างไรนะครับ เพราะว่าอย่างตัวผมเองเนี่ยอาจจะใช้ Android อยู่ ซึ่งเมื่อเห็นตัว Apple เนี่ยทำสิ่งเหล่านี้นะครับเราก็น่าสนใจนะครับว่าเราเนี่ยก็อยากจะที่จะย้ายไปอยู่แพลตฟอร์มของ Apple ดูพวกเขาเนี่ยมีความใส่ใจถึงข้อมูลของเรามากกว่าแพลตฟอร์มอย่าง Google ได้อย่างชัดเจนนะครับที่เราได้เห็นกัน ซึ่งหลายๆคนเนี่ยก็อาจจะคิดแบบเดียวกับผมนะครับว่าก็อยากที่จะย้ายไปอยู่กับ ecosystem ของ Apple แทน เพราะว่าเริ่มรู้สึกรำคาญนะครับกับการที่ตัวโซเชียลมีเดียต่างๆเนี่ยมาคอย tracking ทุกสิ่งทุกอย่างที่เราทำรวมถึง Google เองนะครับก็คอย tracking ทุกสิ่งทุกอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็นการเดินทาง การดูวิดีโอ การค้นหาต่างๆเนี่ยดูเหมือน Google เนี่ยมันจะลุกล้ำความเป็นส่วนตัวของเราเนี่ยมากจนเกินไป ผมก็อยากจะสอบถามความเห็นของผู้ฟังเหมือนกันนะครับว่าหาก Apple ทำอย่างนี้เนี่ยสมมุติคุณใช้ Android อยู่ คุณอยากที่จะย้ายไปอยู่ Ecosystem ของ Apple เหมือนกับที่ผมคิดหรือไม่ครับสำหรับเรื่องราวของรายการ Geek Daily ใน EP นี้เนี่ยผมก็ต้องขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับสำหรับเพื่อนๆที่สนใจเรื่องราวอัปเดตวงการเทคโนโลยี เรื่องราวอัปเดตวงการวิทยาศาสตร์ใหม่ๆที่น่าสนใจที่ผมจะมาเล่าให้ฟังผ่านรายการ Geek Daily ก็สามารถติดตามกันได้นะครับ ทางช่อง Geek Forever Podcast ตอนนี้ก็อยู่ในแพลตฟอร์มหลักๆทั้ง Podbean Apple Podcast Google Podcast Spotify YouTube แล้วก็จะมีการอัปโหลดลงแพลตฟอร์ม Blockdit ในทุกๆ ตอนอยู่แล้วด้วยนะครับ ถ้ายังไงก็ฝากกด Follow ฝากกด Subscribe กันด้วยนะครับ แล้วก็ยังมีช่องทางหนึ่งในส่วนของ Line แอดที่ @tharadol นะครับ @tharadhol สามารถแอดเข้ามาพูดคุยกันได้นะครับ ผมก็จะส่งสาระดีๆพอดแคสต์ดีๆให้ท่านในทุกๆวันอยู่แล้วด้วยนะครับ ถ้ายังไงก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับสำหรับใน EP นี้เนี่ยผมก็ต้องขอลากันไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่ใน EP หน้านะครับผม สวัสดีครับ